สวัสดีครับ ผมเอ็ม รถซิ่งไทยแลนด์นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมพาเพื่อนๆมาที่ของดีเมืองระยองนะครับอู่นี้เนี่ยถ้าเกิดเพื่อนๆได้เห็นนะครับก็น่าจะนึกออกนะครับเราอยู่ที่อู่ช่างเอกซ่อมรถยนต์ทุกชนิดนะครับมาที่นี่ทีไรนะครับก็จะมาเจอของแปลกๆนะครับที่เราไม่เคยเห็นจากที่อื่นอยู่ตลอดเลย ตอนนี้ถ้าเกิดว่าเรามองไปรอบๆเนี่ยเราจะเห็นเลยว่าโอ้โหลูกค้าหนาแน่นมากๆนะครับยิ่งมากี่ครั้งนะครับก็จะได้เห็นลูกค้าเนี่ยที่เพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆนะครับแล้ววันนี้นะครับเราจะมีของเด็ดก็คือคันข้างหลังนี้นะครับข้างหลังเนี่ยเป็นรถยนต์ Hummer นะครับเป็นรถยนต์ที่ไม่ค่อยได้เห็นบ่อยๆนะครับแล้วก็คันนี้นะครับเขาวางเครื่อง 1GD นะครับเป็นเครื่องของ Toyota Fortuner นั่นเองพี่เอกเป็นคนเนรมิตทั้งหมดเลยนะแล้วก็แบบหน้าตาห้องเครื่องเขาเนี่ยมองไม่รู้เลยว่าเป็นเครื่องที่เอามาวางใส่แบบข้ามสายพันธุ์นะครับแล้วเดี๋ยวเราไปคุยกับพี่เอกกันดีกว่าว่าคันนี้เนี่ยเขาทำอะไรไปบ้างนะครับโอเคงั้นไปเจอพี่เอกเลยดีกว่าไปครับสวัสดีครับพี่เอก
สวัสดีครับผม
นะครับก็กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับเราเคยมาถ่ายกันตอนนั้นก็เป็นวีโก้
วีโก้สีดำเครื่อง 3U Supercharge
ใช่ไหม 3U Supercharge
ใช่ครับผม
นะครับแล้วก็จริงๆแล้วพี่เอกเนี่ยเขาจะแบบเป็นทีเด็ดเรื่องของเครื่อง 3U เลยรถที่จอดอยู่ในนี้เป็นเครื่อง U เยอะมาก
น่าจะประมาณ 6-7 คันมั้งที่รอซ่อมอยู่ครับ
6-7 คันมีทั้งที่เป็นงานซ่อม
งานซ่อมงานแก้ไขจากที่อื่น
มีทั้งวางใหม่ด้วย
วางใหม่ก็มีครับ
นะครับก็มาเต็มเลย
มาเต็มเลยตอนนี้ <laughs> ทำไม่ทันเลย
<laughs> นะครับ
UZ
แล้วคันนี้พี่ความเป็นมาเป็นยังไงคันนี้
คันนี้เดิมเลยเจ้าของเขาเห็นช่างเอกจาก เอ็ม รถซิ่งไทยแลนด์
ครับ
แล้วก็งานวางเครื่องต่างๆเขาก็เลยมาปรึกษา
อ๋อครับ
ว่ารถเขาเนี่ยอัตราเร่งมันไม่ค่อยดีเครื่องเดิมเครื่องเบนซิน 3,700 ซีซี 5 สูบอะไรประมาณนี้
ครับ
อัตราเร่งไม่ค่อยดีแรงบิดน้อยเปลืองน้ำมันครับ
เป็นเครื่องเบนซิน
เบนซินครับ
โหแล้วเป็น NA ด้วยไม่มีเทอร์โบ
NA ด้วยครับ
นะครับโหแต่ซีซีนี่เยอะมากน่าจะกินน้ำมันมากๆนะครับ
เยอะมาก ครับ เขาก็เลยมาปรึกษา
choice เขามีไหมว่าเขาอยากที่จะได้เป็นเครื่องอะไรพี่
เขาตั้งโจทย์มาว่าต้องการให้แรงบิดดีกว่าเดิมให้ขับสนุกอัตราเร่งดีกว่าเดิมผมก็เลยคุยกับเขาเนี่ยมีเครื่องดีเซลตัวใหม่นะเป็นเครื่อง 1GD อะไรแบบนี้ครับ
ครับเครื่อง GD ทุกคนก็รู้กันอยู่แล้วว่าเป็นเครื่องของรถ Toyota
Toyota
Fortuner Revo
Revo รถตู้อะไรเงี้ยครับตัวใหม่ๆ
นะครับ
Innova พวกนี้ครับ
ครับแล้วอย่างตัวเนี้ยพี่เลือกเป็นเครื่องตัวไหนเป็น
เครื่อง Fortuner ปี 2018 2.8
2.8 ด้วยก็คือเป็นเครื่องตัวท็อปของเขาเลยแหละ
ตัวท็อปครับของ Fortuner
นะครับน้ำหนักของตัวนี้พี่ประมาณเท่าไหร่
น่าจะ2 ตันกว่า
2 ตันกว่า
ครับ
นะครับเพราะว่าเครื่องเดิมก็อย่างที่รู้กันอยู่แล้วว่า5 สูบ 3,700 ซีซีมันต้องแบกน้ำหนักเยอะอยู่แล้วเดี๋ยวดูรอบคันกันหน่อยดีกว่าพี่ว่ามันใหญ่ขนาดไหนจริงๆรถคันนี้เป็นรถที่น่าขับมากๆภายในนี่แบบว่ามันยังดูใหม่อยู่เลยนะรถไม่รู้ว่าเป็นรถปีอะไรพี่
ครับ ครับ ประมาณปี 07-08 ครับ
0708 นี่10 กว่าปีแล้วนะ
ครับ
โอ้โหแต่ยังเป็นรถที่สวยแล้วก็ยังน่าใช้อยู่เลยจริงๆรถตัวนี้ราคาสูงด้วย
มือสองน่าจะล้านปลายถึง2 ล้านนะผมเดาเอานะครับประมาณ
ใช่ไหม เนี่ยอย่างรูปลักษณ์ของเขาคือสวยมากอันนี้เป็น4ประตูนะซึ่งประตูตัวนี้ดูเหมือนแคบแต่จริงๆไม่แคบนะเพราะว่ามันก็จะมีแบบเป็นโป่งล้อมคุมมานี่เลย
ครับ ครับ
นะครับเนี่ย
ข้างในโอโถงมากเลยนะครับ
ภายในอันนี้เราลองไปนั่งกับพี่เอกมาแล้วตอนนี้พอลงเครื่องตัวนี้ไปต้องบอกเลยว่าเฮ้ยมันวิ่งดีวิ่งดีจริงๆก็อารมณ์
วิ่งดี
Fortuner อารมณ์วีโก้เลย
ครับประมาณนั้นครับ
นะครับที่แรกมันไม่ได้เป็นอย่างนี้ใช่ไหมพี่
ไม่ใช่ตอนแรกมันอืดมากครับ
อืดมากเลย
อืดก็คือเราต้องใช้รอบสูงมากในการเร่งอะไรยังไงครับรถมันถึงจะทะยานขึ้นไปให้เราอะไรประมาณนี้ครับ
ครับ ครับอันนี้ขอดูเครื่องได้ไหม
ได้ครับเดี๋ยวเปิดให้ดู
เดี๋ยวดูเครื่องกันดีกว่าพอลงไปเสร็จแล้วหน้าตาจะเป็นยังไงนะครับพี่เอกสตาร์ทได้เลยไหม
ครับ ได้ครับผม
อยากฟังเสียงก่อน
ได้เดี๋ยวสตาร์ทให้ดู
ที่จะเห็นเครื่องนะครับเดี๋ยวเราฟังเสียงกัน นี่ซุ้มเสียงตอนนี้ก็จะเป็นแบบดีเซลแล้ว
เดินผ่านไม่มองรถก็คือรีโว่หรือ Fortuner เนาะอะไรประมาณนี้
<laughs> นะครับเดี๋ยวมาดูด้านในก่อนพวกนี้เซ็นเซอร์พวกไมค์อะไรต่างๆนี่คือติดปกติ
ขึ้นครบครับผมที่สำคัญที่จำเป็นต้องใช้ได้หมดเลย
ครับ วัดรอบขึ้น
วัดรอบขึ้น
ความเร็วขึ้นอยู่แล้ว
ความเร็วขึ้นตำแหน่งเกียร์ขึ้นครบ
ก็คือทุกอย่างปกติหมด
ปกติหมดจะมี2จุดก็คือรูปแบตเตอรี่กับไฟ
ครับ
engine ที่มาโชว์ขึ้นมาเพราะว่าสัญญาณแบตเตอรี่เครื่อง
ครับ
1GD กับสัญญาณของ body เดิมมันไม่ตรงกัน
ครับอ๋อ
แต่ไฟชาร์จปกติครับรูปเครื่องมันโชว์เพราะว่ามันไม่มีเครื่องยนต์เซ็นเซอร์ต่างๆมันถูกหายไปแต่เรายังใช้เขาเรียกว่าใช้กล่อง
อ๋อ
body เดิมทุกอย่างเพื่อคุมระบบภายในรถอยู่
แล้วอย่าง traction ตัวที่กันสไลด์
เจ้าของรถเขาถอด 4 wheel ออก
อ๋อทีแรกคันนี้
ครับระบบมันหายไป
มันเป็น 4 wheel ขับเคลื่อน 4 ล้อ
เป็น 4 wheel ใช่ครับ
อ๋อแล้วตอนนี้คือเป็นขับเคลื่อน2ล้อแล้ว
ไปขับเครื่อง2ล้อแล้ว
แต่ไม่ได้เป็นเพราะว่าเรามาแปลงแต่เขาถอดออกไปก่อน
เขาถอดออกก่อนมาหาเรา
อ๋อ
เราก็เลยไม่รู้ว่าระบบตรงนี้มันหายมันขึ้นมาเพราะระบบตรงนี้มันหายไปหรือเปล่า
ครับ
ครับ
แล้วอย่างพวกคันเกียร์พี่อันนี้ก็คืออันนี้เป็นเกียร์ออโต้เหมือนเดิม
เกียร์ออโต้เหมือนเดิมใช้คันเกียร์เดิมไม่ต้องแปลงครับเจ้าของรถเขาบอกว่าเขาไม่อยากให้มันเสียรถเปิดประตูรถมาให้มันเหมือนเดิมเขาตั้งโจทย์มาให้
ครับ ครับ คือตอนเนี้ย อารมณ์เข้าไปในรถเนี่ยดูไม่ออกเหมือนเดิม
ก็คือรถเดิม เหมือนเดิม
อ๋อแต่ตัวเกียร์ที่เป็นตัวเกียร์ลูกขับจริงๆเนี่ยเป็นเกียร์ของตัว Fortuner
Fortuner
อ๋อก็คือเรายกทั้งเครื่องทั้งเกียร์มาเลย
ครับ ทั้งเกียร์มาเลยครับ
แล้วอย่างพวกเฟืองท้ายพวกอะไรต้องไล่ไหมพี่
เฟืองท้ายไม่ต้องไล่ครับ match พอดีเลยใช่ครับ
match พอดีเลยนะครับโอเคทั้งนั้น
เพราะล้อเขาโตกว่าเดิมไง
อ๋อล้อเขาใหญ่
ล้อเขาใหญ่
นะเดี๋ยวดูยางไซส์อะไรเนี่ยยางไซส์285 75 16โอ้โห
ตอนแรกผมคุยกับเขาเนาะ
ครับ
ว่าหน้าปัดเนี่ยมันทำยากมากเลยที่จะให้ขึ้นแบบเดิมแบบรถเดิม
ฮะ ให้มันขึ้นครบแบบนี้
ให้มันขึ้นครบผมก็เลยนำเสนอเขาว่าใช้หน้าปัดของ Fortuner ไหม เขาไม่เอา
อ๋อ
เขาตั้งโจทย์ว่าทุกอย่างเขาต้องใช้ได้แบบเดิม
ครับ
alarm ต่างๆของรถที่มันต้องโชว์ก็ยังต้องโชว์เหมือนเดิมโคตรปวดหัวเลย
ใช่ไหม
โอ้โห
เพราะว่าจริงๆรถพวกนี้เนี่ยก็จะมีเซ็นเซอร์เยอะอยู่
กว่าจะแก้ได้อะครับ เยอะมากครับ
นะครับแล้วก็อย่างที่หลายๆคนรู้อ่ะอย่างถ้าเกิดว่าคนที่เขาวางเครื่อง D-Max หรือว่าวางเครื่อง Vigo ก็จะเอาหน้าปัดของ Vigo หรือว่าหน้าปัดของ D-Max มาใส่
แล้วแต่อู่นั้นๆที่จะทำให้ครับ
ที่เราเห็นส่วนใหญ่ก็จะ
เป็นประมาณนั้นใช่ครับ
เอามาใส่หรือว่าถ้าเกิดเอาของเขาเนี่ยบางทีวัดรอบก็ไม่ขึ้น
ใช่ครับ
บางทีเซ็นเซอร์ต่างๆโชว์เยอะกว่านี้
ใช่ครับแต่นี่เจ้าของเน้นว่าขอให้เป็น
นะครับ
standard ที่สุด ไม่อยากแปลงอะไร
อ๋อ
คือให้มันยังดูเป็น Hummer อยู่อะไรประมาณนี้ครับคือถ้าเปลี่ยนจอไมล์เป็น
ครับ
Fortuner เขาบอกว่ามันก็ไม่สวยแล้วอะไรประมาณนี้ครับ
ใช่แต่อย่างตอนนี้คือถ้าพอเรามองจอมองแบบพวงมาลัยมองทุกอย่างคือ
ก็คือรถเดิมอะครับ
คือ match แล้วก็ลงตัวมากๆนะครับโอเคถ้างั้นเดี๋ยวไปดูเครื่องยนต์ดีกว่า
ใช่ครับ ดูเครื่องยนต์กัน
นะครับ นี่ดูตำแหน่งเครื่องยนต์
นี่เลยครับ
ผมแอบดูพี่จากใน Facebook เราเห็นแล้วเราแบบเฮ้ยเปิดมาเนี่ยนึกว่า Fortuner ตำแหน่งทุกอย่างมันเข้าในจุดในที่ของมันพอดีเป๊ะเลยหม้อน้ำนี่อันนี้เราก็ต้องเปลี่ยนใหม่
อันนี้หม้อน้ำของเขาเดิมมาทำบังลมให้ใหม่
อ๋อหม้อน้ำเดิมเป็นปีเนียมมาอยู่แล้ว
ใช่แล้วก็เดินอีเตอร์เดินท่อให้ใหม่ครับ
ครับอันนี้ก็ต้องเอาอินเตอร์มาไว้ด้านหน้า
อีเตอร์ไว้ด้านหน้าใช่เพราะของเดิมไม่มีอีเตอร์มาให้แล้วก็เดินให้ใหม่
อันนี้ ทำจุดยึดใหม่ ครับอย่างพวกตัว
อันนี้กองก็เอาของเครื่องเขาเลยครับ GD มาลงเลย
อ๋อ ก็คือเป็นของ Fortuner คือตอนนี้มันหน้าตาเหมือน Fortuner เลย
Fortuner เลยครับ
นะครับ เฮ้ยมันสวยมากตอนนี้ผมว่านะถ้าเกิดว่าจะให้แบบเนียนๆนะ ลบโลโก้นี่ออกใช่ป่ะเอาตัว
อ๋อ
H ใส่จบเลยนะ
ดูไม่ออกเลยคราวนี้
<laughs> ดูไม่ออกเลยนะครับอย่างนี้พี่เวลาวางมันวางยากไหมมันต้องทำอะไรมั่ง
โอ้โห คันนี้วางยากมากเลยเพลาเขายังเป็นเพลาขับหน้าอยู่
อ๋อเพราะมันเป็นขับสี่ทีแรก
ใช่ครับช่วงล่างเขายังเป็นของโฟวิน
ครับ
แล้วเครื่องเรามันเป็นเครื่องขับสองเขาเรียกอ่างน้ำมันเครื่องอะครับ
ครับ
มันก็ไม่ตรงเราก็ต้องมาแก้มากลับด้านมาตัดต่ออะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ
แล้วก็ตวงระดับน้ำมันเครื่องให้มันได้จำนวนลิตรเท่าเดิม
อย่างนี้เบ็ดเสร็จใช้งบอยู่ประมาณเท่าไหร่
งบเอาไว้หลังไมค์ดีกว่า
หลังไมค์ดีกว่า
หลังไมค์ดีกว่า
ถ้าใครอยากรู้ก็เข้ามาสอบถามพี่เอกได้
ทักมาครับเดี๋ยวบอกให้
นะครับ แต่จริงๆผมบอกไว้ก่อนเลยว่าแค่ราคาเครื่อง GD ตอนนี้
เครื่องพร้อมเลขนะครับเครื่องพร้อมเลขถูกต้องอุปกรณ์ครบเลยผมก็ได้มาแสนกว่าบาทแล้ว
อันไหนจะค่าวางค่าเซตระบบอีก
ครับ
นะครับ
เดินอินเตอร์เดินท่อระบบน้ำมันต่างๆเยอะแยะทำแอร์ก็ต้องสร้างให้ใหม่หมดนะครับ
ครับ อ๋อ อันนี้คือใช่มันไม่ได้แค่อย่างที่เราเห็นแค่นี้เราก็นึกว่าแค่เอาเครื่องวางลงไปเฉยๆ
ไม่ใช่ครับรายละเอียดมันเยอะมากพวกแอร์ท่อไอเสีย
ต้องมี ครับ
อินเตอร์ระบบน้ำมันต่างๆยกถังน้ำมันลงมาแก้ปั๊มติ๊กออกอะไรเงี้ยครับเยอะแยะหมด
อ๋อ ครับโอ้โหบางทีเราไปถ่ายเนี่ยเราไม่ได้พูดลงลึกไปในเรื่องของแบบจุดรายละเอียดอื่นๆอย่างท่อไอเสียเนี่ยก็ไม่ใช่ตำแหน่งเดิม
ครับ ก็ต้องเดินใหม่
เดินใหม่ทั้งเส้นเลย
เดินใหม่หมดเลยครับ
เดินใหม่หมดเลยโอ้โหแล้วอย่างที่บอกพวกชุดอินเตอร์ตำแหน่งต่างๆมันไม่มีชุดสำเร็จ
เดินใหม่หมดเลย ก็ต้องทำใหม่หมดเลย ไม่มีครับ
ต้องขึ้นสดทำใหม่
ต้องขึ้นสดทำใหม่
นะครับนี่
แล้วก็พวกระบบไฟต่างๆเข้ากันไม่ได้สักอย่างเลย
มันข้ามรุ่นอะข้ามสายพันธุ์หนักมากอะ
ไม่ได้เลยก็ต้องทำเข้าไปใหม่ทุกอย่างเลยครับแม้แต่วัดรอบต่างๆอะไรอย่างเงี้ยครับก็ต้องทำเซ็นเซอร์ฝังเซ็นเซอร์สร้างเฟืองอะไรเงี้ยที่มันแปลงได้เราแปลงให้แก้ให้อันไหนที่มันไม่ได้แต่เราต้องใช้
ครับ ครับ
เราก็ต้องทำเข้าไปเฟืองเซ็นเซอร์เฟืองจับต่างๆครับก็ต้องแก้เข้าไป
ครับ จำได้ไหมพี่เอกพยายามจะบอกว่าตัวเองไม่ใช่วิศวะแต่เรื่องของเทคนิคเรื่องของอิเล็กทรอนิกส์พี่เอกทำเอง
ครับ
ไม่ได้ไปจ้างใคร
ครับผมมีเบื้องหลังทีมงานผมนี่แหละคือเขาเก่งงานเหล็ก
อ่า อ่า
เขาจะกัดเฟืองให้แต่งเฟืองทำขาเซ็นเซอร์อะไรเงี้ยครับ
อ่า คือกลไกอ่ะจะเป็นอีกคนนึง
ก็คือช่วยกันนี่แหละคือเราเป็นคนดีไซน์ให้เขาสมมติต้องทำเฟืองเข้ามาหนึ่งตัวใช่ไหมครับเฟืองจับเซ็นเซอร์อะไรเงี้ย
อ่า ครับ อ่า
แล้วเฟืองมันหน้าตาไม่เหมือนชาวบ้านเราก็จะออกแบบให้เขาแล้วก็ทำให้หน่อยเครื่องมือเรามีพวกเครื่องกลึงอะไรพวกนี้
อย่างที่บอกว่ามาที่นี่ทีไรจริงๆตอนนี้มีรถที่แบบว่าแปลกๆเทพๆเยอะเดี๋ยวเราไล่ดูจากฝั่งนี้ดีกว่าฝั่งนี้
เอาไมโคร <laughs> 10 ล้ออะไรพวกนี้เนาะ
มีหมดอ่ะอันนี้คือเป็นหัวลากอันนี้เขามาทำอะไรพี่
หัวล่างนี่คือซ่อมบำรุงประจำปีทำทุกอย่างเลยจระบีล้อ
ครับ
เกี่ยวกับเครื่องยนต์หัวฉีดชุดคลัตช์ช่วงล่างเบรกลมทุกอย่างหมดเลย
อันนี้คือยกคลัตช์กำลังจะยกคลัตช์
ยกคลัตช์กำลังจะยกคลัตช์
ใช่ไหมครับ
ครับ
อย่างคันนี้เป็นรถอะไรพี่
Ford Explorer
Explorer นะครับ
ครับ
Limited ด้วย
ครับ
เดิมเป็นเครื่อง V8 ตอนนี้เป็นเครื่องอะไรพี่
อันนี้เป็นเครื่องดีเซล V8 6,200 ซีซีครับ
อ๋อแต่ไม่ใช่เครื่องเดิมเขาใช่ไหม
ไม่ใช่ครับเขาวางมาใหม่แล้วก็เขายังวิ่งไม่ได้
ครับ ดีเซล V8
6,200 ซีซี
โอ้โห 6,200 ซีซีปกติเราก็จะเห็นคนเขาจะเป็นวางเครื่องเบนซิน V8
ใช่ครับ
อันนี้เป็นดีเซล V8 วางข้ามสายพันธุ์
คำสายพันธุ์เจ้าของเขาน่าจะชอบแบบเครื่องยนต์ใหญ่ๆอะไรประมาณนี้ครับ
บล็อกนี้มันเป็นแบบบล็อกอเมริกันนะให้ดูหน้ารถจริงๆหน้ารถก็จะเป็นแบบรถพวกแบบอะไร GMC
ครับคันมันใหญ่นะ
ใช่ไหมเป็นรถแบบฟอร์ดอเมริกันคันมันใหญ่มากแล้วโดยเฉพาะถ้าวางเครื่องนี้คือน้อยเลย
วางแบบนี้ไม่มีแน่นอน
อันนี้คือเขาวางจากที่อื่นมา
เขาวางมาจากกรุงเทพอะครับแล้วก็
ครับ
ระบบเกียร์ยังวิ่งไม่ได้อะไรเงี้ยครับสายไฟไม่ครบแล้วก็ระบบไฟของเครื่องยนต์ก็ยังไม่ครบครับ
อ๋อนี่เดี๋ยวพี่เอกเตรียมเก็บ
เตรียมเก็บแล้วก็
นะครับ
<laughs> ยังไม่ทันก็รอก่อน
<laughs> รอก่อน
เพราะมาติดงานใหญ่ๆอย่างเงี้ยเขานะรถ
ครับอย่างอันนี้คันนี้ทำอะไรพี่แมคโคร
ไมคโครคันนี้เครื่องพัง
ครับเครื่องพัง
แล้วก็หัวฉีดพังระบบไฮดรอลิกมีปัญหาไม่มีแรงขับเคลื่อน
ฮะ อ๋อ ครับ
เราก็ซ่อมเครื่องซ่อมระบบไฮดรอลิกหมดเลย
อย่างพวกนี้มันเป็นเครื่องยนต์กี่สูบกี่ซีซียังไงพี่
อันนี้เป็นเครื่องยนต์6สูบครับ
หก
6สูบ 6 สูบเครื่องยนต์6สูบเครื่องยนต์6สูบของมาเร็วนะครับ
สูบเองเหรอ คันใหญ่ขนาดนี้นะ เขาไม่เร็วด้วยเหรอ
เขามาเร็ว
จริงๆเขาไม่เร็วมีมานานแล้วใช่ไหมพี่พวกนี้
จริงเขามาเร็วมีนานแล้วนะครับ
กับพวกรถใหญ่รถ10 ล้ออะไรเงี้ยนะ
ใช่ครับแต่นี่เขาใช้อย่างเดียวแล้วก็เขาไม่เคยดูแลกองโซล่าออกมามีแต่น้ำ
โอ
ก้น้ถังมีแต่น้ำอะไรเงี้ยครับแล้วหัวฉีดก็พังฝาก็โกงเงี้ยครับ
เพราะว่า ผมเคยรู้อยู่ว่าอย่างคนที่แบบใช้แมคโครหรือว่าพวกอะไรนะพวกเครื่องที่อยู่แบบว่ากับช่างกับ
ครับ
อะไรเงี้ยไม่ได้เอารถพวกนี้ไปเติมที่ปั๊ม
ซื้อมาใส่เอง
เขาจะซื้อเป็นถังๆมาแล้วบางทีพวกนั้นไม่สะอาด
ใช่ครับ ภาชนะไง
นะครับ นะก็เลยทำให้มันแบบมีน้ำมีอะไรอย่างงี้ด้วย
ครับ
นะครับนี่เลยแล้วก็คันนี้เป็น
คันนี้เป็น UZ ครับ
UZ
อันนี้
อันนี้เอามาทำอะไรพี่
UZ เครื่องแตก
อ๋อเครื่องแตก
ก้านสูบขาดแล้วก็เสื้อแตก
โอ้โหขับโหดมาก
อันนี้ก็มาตามกระแส M Racing Thailand
<laughs> นะครับอันนี้เดี๋ยวก็เตรียม overhaul ใหม่
อันนี้ทำโอฮอนใหม่
นะครับอันนี้เป็นไทเกอร์นะครับ
ไทเกอร์ D4D D4D หรือเปล่าเนาะ D4D หน้านี้
ใช่ใช่ D4D นะครับแล้วก็ด้านหลังยังมีอีกหลายคันเลย
ด้านหลังคันขาวนี่
ครับ
ก็ UZ ครับ
UZ เหรอ
UZ
Big M เนี่ยนะ
Big M UZ
<laughs> หัวเดี่ยวด้วยนะอันนี้น่าจะขับสนุก
น่าจะขับสนุกอะครับแต่ผมว่าไม่ค่อยปลอดภัย <laughs> ช่วงล่างอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
หัวเดี่ยวเนี่ย <laughs> น่าจะต้องเซ็ตช่วงล่างให้ดีเลยแหละ
ครับ
นะครับนี่โอ้โห
อันนี้ 1U FE
1 UFE นะครับของพี่เอกมีทั้ง 1U ทั้ง 3U นี่คือเราจบได้หมดอยู่แล้ว
มี เราทำอยู่แล้วครับ
นะครับ นี่อันนี้ก็คือเป็น 1U
คืองานนี้มันเราทำประจำอยู่แล้วครับพวก UZ อะไรพวกนี้ครับ
ครับ โหแล้วยังมีอีกหลายคันนะที่เป็น UZ นะครับอย่างคันนี้เป็น UZ ป่ะพี่
คันนี้ก็ UZ ครับ
นี่คันนี้เป็นมิตซูปาเจโร่
ปาเจโร่ครับ
อันนี้เขาเรียกปาเจโร่อะไรนะพี่
ปาเจโร่โชกุน
โชกุนจริงๆรถทรงใหญ่ๆแบบนี้มาหาพี่เยอะมากเลยนะก่อนหน้านั้นที่ผมมามีพวก Land Rover
แลนด์โรเวอร์
Jeep
จี๊ปครับ
ใช่ไหมLand Rover กับ Jeep เขาก็จะลงพวก 3U เยอะเหมือนกันใช่ไหมพี่
เยอะครับ
เรียกอย่างตะกี้ตัว Ford Explorer ก็คันใหญ่คันนี้ก็ใหญ่คัน Hummer ก็แบบรถแบบตระกูลนี้มาหาพี่เยอะเหมือนกันนะใช่ไหมนะครับนี่อันนี้เขามาแก้อะไรพี่
คันนี้น้ำแห้งมาน้ำดันครับ
น้ำแห้งมาอ๋อ นะครับ
ก็ให้งานซ่อม
ครับ
คันนี้ก็เป็นเกียร์ธรรมดามาแปลงเกียร์ออโต้แล้วก็ไล่ระบบคืนทุกอย่างรถใช้ไม่ได้มา
เครื่องอะไรพี่
J
เครื่อง J เกียร์ธรรมดามาแปลงเป็นออโต้
ออโต้ไล่แล้วเปลี่ยนระบบไฟใหม่แล้วก็ทำให้ขับได้
อย่างนี้แสดงว่าพี่ก็ต้องแบบแปลงเกียร์ออโต้กับพวกวีโก้อะไรอย่างนี้ได้
ทำอยู่แล้วครับ
อ้าวงั้น
เกียร์ธรรมดาเป็นเกียร์ออโต้รับทำอยู่แล้ว
จริงป่ะ
ต้องเลื่อนดูในเฟซผมผ่านๆมาครับมีอยู่
อ้าวดูไม่ทันไงรถเยอะจัด
ครับ
เราทำได้ด้วย
ทำได้
เดี๋ยวเอาไว้วีโก้เอามาทำมั่ง
จัดให้จำ
คันนี้เท่าไหร่พี่
คันนี้เขาวางเครื่องมาแล้ว
ครับ
ไม่ติดใช้ไม่ได้แล้วก็มาทำระบบไฟใหม่
ครับคันนี้เป็นเครื่องอะไร
วีออสดีเซลญี่ปุ่น
วีออสดีเซล
เครื่อง 1 ND Turbo
ดูได้ไหม
ดูได้เปิดให้ดู
ดูได้ นะครับเฮ้ย
ดีเซลคอมมอนเรล
ดีเซลคอมมอนเรลเป็นเครื่อง วีออส
เครื่อง วีออสญี่ปุ่นนะครับเครื่องน่ารักดี
อ๋อ มีเทอร์โบด้วยอ่ะ
มีเทอร์โบคอมมอนเรลครับ
เราจะเห็น วีออสมีอยู่รุ่นหนึ่งเป็น วีออสเทอร์โบ
เป็นเครื่องเบนซิน
อันนั้นเป็นเบนซินที่มีในไทยใช่ไหมพี่ขอฟังเสียงได้ไหมพี่
ใช่ครับ ก็คือเสียงรถกระบะ
เหรอ
ใช่ครับ
เฮ้ยแปลกดีอ่ะ
ถ้าเกิดว่า
อารมณ์กระบะเลยอ่ะ
อารมณ์กระบะถ้าเราหันหลังให้เราไม่มองรถ
นึกว่ากระบะมา
เฮ้ยกระบะมาอะไรประมาณนี้ครับ
เบิ้ลได้ไหมพี่
ได้เดี๋ยวเบิ้ลให้ฟัง
ฟังเสียงหน่อยเท่ดีอ่ะ โอ้โหโอเคพี่ อย่างนี้ลองขับไหม feeling เป็นไงมั่ง
ก็ถามว่าดีไหมก็คือมันเป็น feeling แบบรถดีเซลรถกระบะครับอารมณ์ประมาณนั้นแหละ
ก็มี torque มีอะไรกำลัง
มีกำลังให้เราเห็นรอบปลายอะไรมันก็คือมันก็ไม่ถึงพวกเบนซินอะไรพวกนี้ครับ
อ๋อ ก็คือรอบมันก็ไม่จัดเท่าเบนซินเหมือนกัน
ครับ 4,000 กว่ารอบประมาณนั้นครับ
แล้วประหยัดไหม
ถ้าถามเรื่องความประหยัดนะของเขาแน่นอนเลย
ครับบ้านเราเนี่ยอย่างรถเก๋งเนี่ยเดี๋ยวนี้เขาก็จะมีเป็นแบบเครื่องบล็อกเล็กก็แล้วก็เป็นดีเซลใส่กับรถเก๋ง
ใช่ใช่ครับ
อย่างมาสด้าเขาก็จะมี
เยอะเลยตอนนี้
ใช่ไหม
ครับ
อย่างอันนี้คือญี่ปุ่นเขามีมานานแล้วนะ
ญี่ปุ่นมีนะก็คือเป็นเครื่องเก่าแล้วครับมาอยู่เชียงกงแล้ว
มีมานานแล้ว ครับ ถึงบอกว่ามาที่เนี่ยแปลกตรงที่ว่าเราจะได้เห็นรถแปลกๆอย่างอันเนี้ยก็แปลกที่เป็นดีเซล V8 ก็แปลกเขารู้ว่าพี่ซ่อมได้
แปลก
นะ
เขาก็คงหาคนแก้ปัญหาให้เขาเนาะอันนี้ก็ เอ็ม รถซิ่งไทยแลนด์
ใช่ไหม
ใช่หลักๆที่มาเนี่ยครับงานแก้งานอะไรนะครับจากเพจของเอ็มทางนั้นเลย
ครับ ก็ขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่ติดตามแล้วก็แบบว่าไว้วางใจพี่เอกจริงผมก็ไว้วางใจนะเพราะว่าเราเห็นฝีมือมาแล้วแหละนะครับแต่ละคันแต่ละคันที่ทำอย่างเงี้ยอย่างที่บอกเครื่องพวกเนี้ยเป็นเพราะว่ามันไม่มีในไทย
ครับ ครับ
แล้วก็คนอื่นทำไม่ได้
ครับ
ก็เลยต้องมาที่นี่เหมือนกับฮัมเมอร์คันเนี้ยคันแรกในประเทศไทยแน่ๆ
ครับ ผมคิดว่านะ
แล้วก็อาจจะเป็นคันแรกในโลกด้วยที่เป็นฮัมเมอร์วางเครื่อง GD
ครับ
ถูกไหมพี่แล้วผมแอบเห็นอยู่คันนึงข้างหลัง
อ๋อคันไหนเนาะ
ผมไม่แน่ใจว่าเครื่องพี่หรือเปล่า
อ๋อคันวีโก้ชุบเงาเครื่องเก่าผมครับ
ใช่ อ๋ออันนี้ลูกค้าซื้อต่อใช่ไหมพี่
ลูกค้าซื้อต่อครับ
ที่วันนั้นที่ผมมาถ่ายแล้วพี่บอกว่ามีลูกค้าจองแล้วคือคันนี้
ใช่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 
นะครับตอนนี้คือทำใหม่แล้ว
ทำใหม่แล้ว
นะครับมาอยู่ใน body ของ Vigo นะครับเป็น Vigo Cab นี่
วีโก้แคป
สวยมากนะครับแล้วลูกค้านี้เอามาทำอะไรต่อพี่อันนี้เสร็จแล้วใช่ไหม
เสร็จแล้วส่งงานไปแล้ว
เอาไปใช้แล้ว
ใช่ลูกค้าตอนแรกเป็นเกียร์ออโต้ลูกค้าขอเป็นเกียร์ธรรมดาผมก็แปลงเกียร์ธรรมดาใส่ให้เอาเกียร์วีโก้แชมป์ใส่แปลงหัวหมูโน่นนี่นั่นต่างๆ
ครับ อ๋อ ครับ
ส่งงานไปได้2 อาทิตย์
ครับ
เจ้าของบอกว่ามันขับยาก มันกระโดดกระเด้งประมาณนี้
<laughs> มันแรงไง
ขอกลับมาคืนออโต้เหมือนเดิม
ครับ
ก็เลยกลับมาใหม่ ครับ
ก็เลยกลับมาอีกรอบหนึ่งจริงๆแล้วอ่ะเสร็จแล้ว
กลับมาอีกรอบ ส่งงานไปแล้วครับ
มีบางคนที่คิดว่าเกียร์ธรรมดาขับสนุกขับดีกว่าเกียร์ออโต้ ผมบอกเลยว่าเกียร์ออโต้ปัจจุบันเนี่ยมันขับสนุก
ครับ สนุกมาก
แล้วมันก็ง่ายมันก็สะดวกเพราะว่าไม่งั้นผมก็คงไม่คิดว่าอยากจะเปลี่ยนของวีโก้ให้เป็นเกียร์ออโต้หรอก
ครับ เกียร์ออโต้สมัยนี้มันไม่เหมือนเกียร์ออโต้สมัยก่อน
ใช่ใช่ต่อรอบดี
ครับ โอ้เทคโนโลยีเข้ามาเยอะครับ
แล้วก็ไม่ได้เปลืองน้ำมันอย่างที่คิด
ใช่ครับขับสนุกกว่าด้วยครับ
นะครับ อันนี้ขอฟังเสียงได้ไหมพี่
ได้
นี่เดี๋ยวฟังเสียงกันเมื่อคราวที่แล้วจำได้เลยว่าเป็นเสียงที่แบบว่าเร้าใจมากๆ เสียงโคตรเร้า ขอเบิ้ลหน่อยได้ไหมพี่ แค่สตาร์ทก็แบบว่าโอ้โห เสียงโคตรโหดเลยอะ
โหด
ขับไปไหนผมว่าถ้าเวลากดทีนี่คนคงกลัว
เจ้าของรถเขาขับไม่ได้เลยครับเกียร์ธรรมดาคือมันพุ่งมันจะไปครับมันขับยาก
มันพร้อมไปตลอด
ครับมันคือถ้าเร่งแล้วมันก็พุ่งเลย
ครับถ้าเป็นเกียร์ออโต้นี่อย่างน้อยเราก็ยังแตะเบรกไว้ได้
มันก็ ใช่ใช่
<laughs> เห็นว่านั้นน่ะมีที่เป็นซุปคู่ด้วย
ซุปคู่ BM X5 ยังไม่ส่งครับ
ส่งไปแล้ว ยังไม่ส่งใช่ไหมถ้างั้นเดี๋ยวถ้าเผื่อเสร็จเดี๋ยวไม่แน่เดี๋ยวมาถ่ายอีกที
ครับ ใกล้เสร็จแล้วล่ะนั้น
เป็นซุปคู่ด้วย
ครับไปไว้ที่สาขาอุทัยธานี
อ๋อมีสาขาอุทัยธานีด้วย
ใช่มีสาขาที่2อุทัยธานี
นะครับก็คือถ้าเกิดว่าใครสนใจที่จะทำไม่จำเป็นจะต้องมาที่ระยองอย่างเดียว
ครับถ้าโซนภาคเหนือหรือว่าใกล้ๆเข้าอุทัยก็ได้
ครับ นะครับก็ติดต่อที่พี่เอกมาได้ตอนนี้ถ้าใครจะติดต่อพี่เอกติดตามข้อมูลเงี้ยสามารถติดตามได้ที่ไหนบ้าง
ครับครับ อู่ช่างเอกเลยครับเฟซอู่ช่างเอกซ่อมรถยนต์ทุกชนิดครับ
นะครับจริงๆอู่ช่างเอกอะเยอะแต่ถ้าจะมาอู่ช่างเอกนี้ต้องเป็นอู่ช่างเอกซ่อมรถยนต์ทุกชนิด
เยอะ ครับทุกชนิด
นะครับแล้วเบอร์โทรมีไหมพี่ ครับ
0917516786
นะครับก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามได้รายละเอียดนะครับเพราะจริงๆเรื่องพวกนี้เนี่ยคุยกันทางโทรศัพท์น่าจะจบกว่าคุยผ่านข้อความ
ครับ
นะครับ
แล้วถ้าเกิดว่าให้ดี
ฮะ
มาคุยกันมาดูงานกัน
ใช่ใช่ใช่มาที่นี่ดีกว่า
ครับ ชอบแบบไหนมาคุยกันก่อน
ครับ
ครับ
เพราะว่ามาที่อู่พี่เอกเนี่ยเราจะได้เห็นถึงความหลากหลายเพราะว่าเนี่ยอย่างเงี้ยพี่เอกก็จะพาดูรถ
ครับ
คุณชอบแบบนี้ไหมคุณชอบแบบนี้ไหมใช่ไหมเพราะว่าเดี๋ยวนี้อย่างที่บอกมันไม่ได้มีแค่เฉพาะเครื่องเบนซินอย่างเดียว
ครับครับ ครับ
อย่างเครื่องที่เป็นเบนซินก็มีเครื่องดีเซลที่เป็นพวก common rail
ครับ
เดี๋ยวนี้มันน่าใช้ทั้งหมด
ครับ
นะครับโอเคก็สำหรับคลิปนี้ครับก็ฝากไว้ด้วยครับสำหรับใครที่เข้ามาชมแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์นะครับกดแชร์เป็นกำลังใจกันด้วยสำหรับคลิปต่อไปจะเป็นอะไรก็ฝากติดตามด้วยครับสำหรับคลิปนี้ครับเดี๋ยวเราสองคนลากันไปก่อน
ครับผม
ครับผมไปแล้วครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผม